โอ้ยคุณน่ะกุ้งไหม
โอ้ย ดี
โอ้ดีดดงๆเลยครับผม
กูน่ะ
พุ่นน่ะ
มันว่ามีโซ่
โอ้ย
โอ้
ตัวที่สวยหนึ่งสองสามยกยกยก
ยกยก พุ่นน่ะโอ้ ได้การอยู่ครับผมน้ำบกู
บ
อ๋อบอกไฟแม่
ดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อกับบ่าวก๊อตอีกแล้วครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาซ่อนกุ้งครับผมพุ่นเพิ่นซ่อนอยู่พุ่นเฮาไปเบิ่งกันครับว่าเพิ่นสิได้บ่ครับผม นี่ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มแล้วครับผม ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม ครับพี่น้องลงครับผม
ลากยาวเลยลากยาวคุณน่ะ
ไหลยาวๆเลย
เออลากยาวๆค่อยขึ้นไหม
ลงลง ลงไปอีกลงไปอีกลงไปคุณ
โอ้ย
มาซ่อนกุ้งครับมื้อนี้
บ่ลงไปบ่เป็นหยังดอกลงไปรวด
ตอนนี้ก็ได้ ซ้ำนี้ครับผมหวังตะสอนครับ
ลงลงหอดพื้นเลย
เออต้องจังสี่ต้องเป็นตรง
ไปไปไปตัวดึงตัวดึงอย่าเขาบอกของฟังนี่ไป
หอยกับมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผม
วัดลงยางน้ำฟังนี่ก่อน
อันนั้นก็ นี่ครับผม
ขึ้นป่ะ
เออขึ้นเลย
ขึ้นลองเบิ่ง
ลองเบิ่งครับ มาลุ้นพร้อมกันครับ
โอ้มีหรอกไหม
โอ้คุณน่ะดี
โอ้ยคุณน่ะกุ้งไหม
โอ้ดีดดงๆเลยครับผม
กูน่ะ
พุ่นน่ะ
มันว่ามีโซ่
โอ้ย
โอ้
ตัวที่สวยเดี๋ยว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 
ถือว่าสวยครับผม บักหอยกันหน่วยใหญ่ครับ
ไม่เนา
หอยเน่าครับหอยตายครับ
<laughs>
ต้องหอยตายครับหอยเน่าครับต้องไปเสี่ยวกวัดครับ
เสียงแบบ
ต้องไปเสี่ยวครับกวัด
นี่ครับพี่น้องหากินยามแลงครับผม หลังเลิกงานครับผม
พากันเลยก็ง่วงแล้ว
อันนี้ก็
ดูนี่ก็หามุ้งเนี่ย
บ่าวออดครับผม
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาหากุ้งครับ
เพิ่นแหละครับผมมีแต่ผู้
กุ้งหากุ้ง หาหอยครับ
หาหอยครับผม นอนสองมือ
กินแล้วบ่หอย
นี่ครับผม
หนึ่งสองสาม
อึ๊บ ได้ปะ
ว่าน่ะ
พุ่นน่ะ
อุ้ย
ขอทายอยู่ครับผม
หอยก็ได้หอยก็ได้หอยบ่ตายเด้อ
นี่ครับผม
หอยบ่เน่าเด้อน้องตู่
กุ้งครับ
อุ้ยหอยดีตัวน่ะ
หอยดีดีดีนี่
นี่ดอย อุ้ย
<laughs> ว่าเหรียญว่าหัวกันไปครับ
หอยดีหอยดี
<laughs> นี่ครับผมบรรยากาศเป็นอ่างครับผม อ่างเก็บน้ำ
โอ้ย
บ่ใหญ่ปานใดครับ
10 บาทกับ10ขีดนี่ ตอน10เชียกับ10ขีดนี่
ดอกแค่แล้วครับผมขาวๆ
น้ำ10ขีด เฮ้ยก้อย บ่ต้องล้างเนาะคือสิแซ่บไป
ไก่แซ่บๆเท่งคง
คน
แล้วกุ้งช่วงนี้
ในการเลยครับ
มันแหลมปากมันหัว
โอ้ตำแล้วเนาะ
ตำเอาตำใส่บักกอกบ่ได้กินอีกแล้วครับบ่ใส่โคกเนาะ
แม่น แม่น
ว่าอยู่นะ
<laughs> เอาอีกแล้วครับผม นี่ก็เป็นกุ้งอีกครับผม
ไปไหนบ่
ครับ โอ้ กดลงมาไหม
นะ
นี่งมหอยนี่ไหม
ครับผมถ่ายคลิปครับผม
อะไรอยู่นี่
ถ่ายคลิปกับผม
<laughs> ลงบ่ได้ครับผม <laughs> ย่านน้ำครับ
เดี๋ยวให้เขาสอนแล้วเขาจะงุ่มบัด
แม่นครับ
ผมก็สิงุ่มเหมือนกันแหละ
<laughs>
ไม่นี่แกเน่า
นี่ครับผม ตามมาเรื่อยๆครับผม
ไก่น้ำนี่
นี่แหละครับ ช่วงมันนี่โดดครับผม
ดึงไปนะดึงไปนะเดี๋ยวเขาบอกว่ายัง
โอ้ยสำไลตุ่มกันแล้วเอากระมังขาดวัด
มันก็เป็นหมอกขาวๆว่ะ
อายน้ำเลยครับ
กดออกมาไหม
ครับผม
ผมมาดิ
เบิ่งครับเบิ่งช่วงมันโดดครับผมมันหนีสวิงครับ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โดดตุบตับตุบตับเลยครับผมพุ่นพุ่น
หนึ่งสองสามยกยกยก
ยกยก พุ่นน่ะโอ
คนเดียว
้ ได้การอยู่ครับผมน้ำบก
บู
อ๋อบอกหอยแม่พี่จะเมียยังไงวะ
แต่ว่าคันเฮาเอาอั่น เอียงก็ แนวใส่กุ้งน่าสิได้คือกันครับ นี่ครับตำข้าวเบียร์
กวัดเอากวัดเอาเสือแง่งมาดูกวัด ถุงอะไรมาดู
ตรงใด
ถุงมือแม่
อุ้ยว่ามันปลายี่ต่ำเนี่ยตึบเลือด
ดึงมา
ครับผมไปอีกแล้วครับ มีปลาใหญ่บ่
เฮ้ยไรแต่กล่อมลงน้ำเฮ็ดยังไงเนี่ย
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
เบิ่งครับเบิ่งครับ
กินเล่นปะ
หนึ่งสองสาม
สองซ้ำ รุ่นพร้อมกันครับโอ
โอ้้
มันต้องอยู่น้ำหยากอะ
ย เดี๋ยวมันอยู่ฝั่งนี้หลายมันอยู่ฝั่งนี้หลาย เดี๋ยวสัน ฟังนี่ ต้องปวดตัวย่างนะมันอยู่ร้อยฟังนี่
นี่ครับผมได้บ้างครับ
ใจกันเลย
นี่ดิลูกประคอปวด
นี่ครับผม เออเมียนบ่โอ้ตัวกันครับผม
อย่าลงด้วยอายเขา
โอ้คืออะไรบ่คือแล้ว
แม่นว่ะ สุดยอดครับทั้งพุ่นกับหาหอยครับผม พุ่นครับ
ไม่ก็เป็นแต่สะอ่อน
โอ้ไม่ตัวใหญ่เลย
ลงน้ำแท้ๆก็บ่หนาวเนาะ
บ่หนาวครับ มันลองเบิ่งก็ได้
ที่ได้สอนไกลเยอะ
ไปอีกครั้งครับผม
มันน่าโน่ว่างสิล่ะ ลุง
ว่าไง
โอ้ยขึ้นมาถึงมือแม่
เฮ้ย
หมดเก่า มือไหน มือวะ
เบิ่ง
แต่ว่าไปเรียนบ่
ช่วงขึ้นครับผม นี่ละมันมักอยู่นำหญ้าจั่งซี้ล่ะ เบิ่งครับ <coughs> โอ
อุ้ย
้
นี่
ดอกนี้สุดยอดเกินครับผม
ของแท้
อยู่ข้างฝุ่นนี่ดี
หอยอันนี่หอย
แม่น บักหอยก็มีครับ
สองตัว เฮ้ยไม่ใช่หอยตาย
<coughs>
หอยไม่เน่า
ได้การครับผม
เฮ้ยฝากว่าเด้อทั้งคนน่ะมันบ่ทันเด้นี่บ่ได้
ไปเอาอีกครับผม
จูบปากจูบดักก็ได้นะ
เนี่ยไปจูบปากว่า
<laughs> ตอนนี้ก็ นี่ครับผมกุ้ง เบิ่งตอนขึ้นนี่
มันหลอดใต้เบิดมันบ่ขึ้นนะ
พุ่นน่ะอู้โดดดงๆเลยสั่นมันนำ
ดึงไว้ให้
เอาเลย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  ขึ้นแล้วฟังนี่
ได้ฮอดปลาตะเพียนปลาเค็งบ่น่ะ
ว้ายได้หอดปลา ว้ายกินเบิด
เนี่ย เพี้ยนรุ่นนี้ตัวเขากินกับแก้วนะ
เออ
มกครับมกหัว
ก้อยตัว
เดี๋ยว
อันที่ว่าเขาใส่แก้วแล้วก็กัดหัวกินไหม
ว้าย โอกาสเลย
อยู่ในคลิปไหม
<coughs> ในเวียดนามติพี่น้องตอนนี้ก็ สอนเรียบร้อยแล้วครับผม นี่มาเบิ่งผลงานครับ
โอ้ยใหญ่แล้วบ่เอา
มาเบิ่งผลงานครับผม
ขึ้นฟังแล้วครับ
ขึ้นฟังแล้วครับผมปุ่นทางหลัง
นี่ครับอุปกรณ์
เบิ่งนี่
อุปกรณ์ครับผม
เบิ้ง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 กุ้งด้วยก่อน
ใช่ล่ะ
เบิ่งกุ้งครับผม นี่ครับผมกุ้ง นี่ครับ ก็พอได้กินแรงครับผม
บ่ได้กินแรง
นี่ครับกุ้งมีแต่ใส่สวยๆครับผม
อันนี้ห้อยนี่ครับ
<laughs> หอย
หอยนี่
มีแต่หอยครับผม
ถึงว่าหอยระบาดเนี่ย
หอยนี่
นี่แหละครับผม
งุมบ่ได้มันหนาว
นี่แหละโอ้ยมีงามบ่ครับพี่น้อง
งุมได้แต่หอยทึบ
หอยทึบบักกอด
นี่ <laughs> นี่แหละครับผม บรรยากาศทั้งพุ่นกับ
หอยทึบต้นบ้าวกอดหอยทึบ
ทั้งพุ่นกับงมหอยเยอะเนาะครับผม
หอยทึบกับหอยในห้อง
นี่ครับผม
หา
เวลาสูบมาส่งนั่นหรือไม่สูบนี่
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ พบกันไหมครับคลิปหน้า
บอกไอ้โน่ยาสูบมาสู้สูบแน่ว่าสัน
สวัสดีครับ